สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องอะไรคะ ไหนใครรู้จักบ้างว่าคำว่านาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเนี่ย มันคืออะไร นาฏยศัพท์มันคืออะไรไหนลองที่อะไรคือนาฏยศัพท์บ้างไหนลองพูดลองยกตัวอย่างที่ตอนป.4 เรียนแล้ว อะไร อะไร อะไรนะตามคำว่าไงนะคะ จีบมีอะไรอีก จีบปกอะไร ข้างจีบปก นั่งโอเคถูกต้องค่ะนาฏยศัพท์ก็คือภาษา ก็คือภาษาก็คือคำพูด นาฏยศัพท์ก็คือคำศัพท์ทางนาฏศิลป์อย่างเช่นคำว่ามือที่เราทำเนี่ย มันเป็นภาษาท่าเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรพูดออกมาคะ แต่เราใช้อะไรพูด ท่าทางทางนาฏศิลป์นั่นเองก็คือภาษาท่าทางนาฏศิลป์อย่างเช่นการจีบคว่ำจีบหงายตั้งวงเพื่อให้คนที่เรียนนาฏศิลป์หรือคนที่เราบอกว่าต้องทำท่าจีบนะท่าตั้งวงนะทำไงเป็นภาษาที่ใช้ทางกายพูดไม่ใช้ภาษาเป็นคำพูดนะคะ แล้วก็ ภาษาท่า เมื่อกี้นาฏยศัพท์และภาษาท่าก็คืออะไรอย่างเช่นเราจะแสดงอารมณ์ ไหนรัก อารมณ์รักถ้าเราใช้ท่าทางพูดใช่ไหมคะเอามือประสานกันแล้วยิ้มล่ะ จีบแล้วยิ้มเราต้องออกสีหน้าทางไหน ทางไหนยิ้ม ปากเราก็ใช้มือเนี่ยจีบแล้วก็ยิ้มเนี่ยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่ากันว่ามันมีอะไรบ้างและต้องใช้ท่าไหนในอารมณ์แบบไหนใช้ท่าไหนในคำศัพท์แบบไหนเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอเบื้องต้น
ไทยค่ะ สำหรับ
มาดูท่าแรก
เข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนได้ลองสังเกตภาพ ในนาฏศิลป์ไทยนะคะ
ดูรูปแรกสิคะรูปแรกคืออะไร ไหนทุกคนทำ ตั้งวงเนี่ยมีหลายระดับลักษณะกิริยาท่าทางที่ใช้ในการฝึกหัดนาฏศิลป์ตั้งวงมีหลายระดับวงที่อยู่ในระดับเริ่มจากวงบนก่อนคำว่าบนก็ต้องอยู่ที่ไหน ด้านบนแต่ว่าไม่ใช่ขึ้นสูงเกินไปจะอยู่ในลักษณะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะอยู่ที่คิ้วไหนจับมือจับที่คิ้วใช่ไหมคะแล้วยืดแขนออกไปอยู่ในระดับคิ้วผู้ชายจะอยู่ในระดับแง่ศีรษะผู้หญิงจะเลื่อนมือมาด้านหน้าเล็กน้อยส่วนผู้ชายจะกันศอกออกด้านข้างแต่แขนจะต้องไม่ตึงเหยียดจะต้องเป็นลักษณะแนว ไหนนะแนวโค้งไหนทำแขนให้โค้งสิคะ ตั้งวงบนต่อมาตั้งวงกลางและ วงล่างเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย นอกจากการตั้งวงแล้วมีการอะไรอีก จีบมีหลายจีบจีบแขนตึงหงายขึ้นเรียกว่าจีบ จีบหงาย คว่ำลงไปเรียกว่า แล้วส่งมันไปข้างหลังเรียก ปกอยู่ด้านข้าง เลื่อนมาด้านหน้าแต่ไม่บังหน้าตานะคะให้เห็นหน้าตาอันสวยของเราด้วยเพราะว่าเวลาเรารำเราต้องทำไมด้วย แต่งหน้าใช่ไหมบังเห็นไหมคะไม่เห็นเลื่อนมาจีบ ปกหน้าแล้วมีจีบพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือจีบ รอแก้วนำมือนิ้วชี้กับนิ้วกลางกับนิ้วโป้งมาจรดกันเป็นวงกลมหักข้อมือเข้าเล็กน้อยทำสิคะ จีบรอแก้วสามารถตั้งมือได้หลายแบบหักเข้ามาแบบนี้ลักษณะเหมือนจีบปกข้าง ม้วนออกเป็นลักษณะตั้งวง ทำเป็นแขนตึงก็ได้นะคะทำไปส่งไปข้างหลังก็ได้ได้หมดนะคะในลักษณะของท่าจีบเราสามารถนำท่าพวกนี้นะคะมาประกอบรวมกันเป็นอะไรได้ เป็นเพลงเป็นท่ารำใช่ไหมคะสังเกตว่าในเพลงก็จะใช้ท่าพวกนี้แหละนะคะผสมปนเปกันไปให้สอดคล้องกับเนื้อร้องให้สอดคล้องกับทำนองเพลงที่เราใช้นะคะ ต่อมา เดี๋ยวจะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่าตามนี้
ใช้มือจีบหลังนักเรียนลองดูสิคะว่าท่าไหนคู่กับท่าไหน
อ่ะ อันนี้มาดูก่อนท่าแรกนะคะจะเป็นท่าเดี๋ยวมาดูท่าแรกจะเป็นท่าประเท้าอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นนาฏยศัพท์ส่วนมือต่อมาเป็นนาฏยศัพท์ส่วนเท้า ทุกคนยืนขึ้น แล้วถอยหลังไป เอามือเท้าเอวนะคะ เลื่อนเท้ามาด้านหน้าแล้วนำปลายเท้าเปิดขึ้นแล้วตบลงไปที่พื้นแล้วยกขาขึ้นข้างที่นักเรียนใช้ตบข้างขวาก่อนนะยกขึ้นไปสูงๆให้เท้าที่ยกอยู่ครึ่งน่องของขาอีกข้างหนึ่งแบบนี้แล้วย่อลงไป แบบนี้เรียกการ ประ เรียกการประเท้านะคะยกเท้าขึ้นนะคะส่วนการประก็คือการที่นักเรียนใช้เท้าแปะลงไปที่พื้นประเท้าจะทำก่อนการยกเท้าแต่จะเป็นท่าที่เชื่อมต่อกันประเท้าแล้วยกเท้าขึ้นแบบนี้ ต่อมา มาดู นักเรียนตั้งมือ มือขวาตั้งวง มือซ้ายตั้งวงเสร็จแล้วเลื่อนมือซ้ายมาอยู่ด้านข้างมือขวาตะแคงมือซ้ายแล้วแทงมือเลื่อนออกไปด้านหน้าเป็นวงกลม แบบนี้แล้วทำแขนตึงแบบนี้เรียกว่าการฉายมือ อย่างนี้นะคะแต่ลองทำซิหนึ่งสองสาม แบบนี้เรียกการแล้วพลิกขึ้นเป็นตั้งวงกลางแบบนี้เรียกการอะไรคะ ฉายมือต่อมาจีบทรง หลังต่อไป เริ่มท่าแรกนะประเท้าก่อนประ ยก แล้วก็ยืดนะคะต่อมาจีบทรงหลัง ต่อมาฉายมือเอียงไปข้างมือตั้งวงก่อนเสร็จแล้วกลับหัวเป็นแขนหน้าตรงแบบนี้เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วนี้เรามาดูกันทดสอบกันว่านักเรียนจะตอบได้ไหม ดูท่าแรก
นั่นคือท่าอะไรเอ่ย
ท่าแรกคือท่าอะไรคะ
ยกเท้า
ฝ่าเท้าท่าที่สอง
เยี่ยมมากค่ะยกเท้านั่นเองท่าต่อมาล่ะคะ เยี่ยมมากเลยฉายมือนั่นเองนะคะ
ฉายมือท่าต่อมา
แล้วท่าที่สามล่ะคะชัดเจนเลย
ต่อไปท่าสุดท้าย
จีบหลังค่ะและสุดท้ายก็คือประเท้านั่นเองค่ะเก่งมาก
วันนี้ครูจะมี ใบงานนะเดี๋ยวทดสอบอีกหนึ่งรอบดีไหมคะ
ว่าประใช้กับอวัยวะนั่นก็คือส่วนเท้านั่นเองค่ะ
มาดูกัน
จีบกับเท้าใช่หรือเปล่า หรือ 2 ประกับเท้าใช่ไหม 3 จรดกับมือใช่หรือเปล่า หรือ 4
อ่ะ จีบ ใช้กับส่วนไหนคะ การประเท้าใช้กับส่วนไหน จรด จรดใช้กับส่วนไหน ฉาย ใช้กับส่วนไหน แต่การฉายมีสองอย่างใช้ได้ทั้งมือและก็เท้าเมื่อกี้เราฉายมือโดยการไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนกันฉายเราก็ใช้เท้าเนี่ยฉายเท้าออกมาเป็นในลักษณะวงกลมเหมือนกับมือแต่จะวางเท้าไปไว้ด้านหลังนั่นเองอ่ะคราวนี้ถ้ามีใบงานพร้อมกับปฏิบัตินะคะเดี๋ยวครูจะมีใบงานแจกให้ใบงานจะเป็นมีท่านาฏยศัพท์อยู่ใน นี้นะ ให้นักเรียน ดูท่านาฏยศัพท์ภาษาท่าที่อยู่ในใบงานเสร็จแล้วเขียนว่าท่าที่นักเรียนได้ไปคือท่าอะไรเสร็จแล้วนำมาส่งพร้อมกับทำไมคะ ปะพร้อมกับทำไม ตอนนั้น พร้อมกับปฏิบัติท่าทางก็คือทำใบงานด้วยทดสอบเป็นใบงานด้วยแล้วก็สอบปฏิบัติไปพร้อมกันเลยเข้าใจไหมคะใครได้ท่าไหนไปก็จะเป็นท่านั้นท่าแต่ละท่าไม่เหมือนกันนะคะเป็นการสุ่มว่านักเรียนจะได้ท่าไหนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ทุกท่าที่บอกไป เอาไปแจกเพื่อน หนึ่งใบมันจะมีสองท่า จับคู่แล้วตัดออกนะคะ นำกรรไกรนี้มา เขียนชื่อด้านหลังเขียนชื่อด้านหลังตรงฐานแก้วให้นักเรียนเขียนชื่อท่า ลงมือทำเลย